สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง Aida Channel ครับ วันนี้เรามา กินกินกับเราครับวันนี้ อ่า ผักกรอบ ผักกรอบ ของร้อยในตอนนี้นะครับ ดังกันอยู่ ตอนนี้ เราเห็นอะไรดังๆไม่ได้เราที่ที่ลองอยากลองนะครับ ว่ามันอร่อยจริงไหมมาแกะกันเลยนะ
เปิดโอยมัน
ว่ามัน ร้อยกรอบ จริงไหมนะครับ โอ้ หอม สิบสองชนิดครับ ก็ เราก็มาลอง ชิมกันเลยนะครับ ว่า มันอร่อยจริงไหม ไอ้นี่ก็เจี๊ยบนะครับ อืม อร่อยติดปากเลยครับ มันมัน มันไม่คุ้ม มันไม่มันไม่สาบ ชิ้นต่อไป แครอท อืม เอ้ยอันนี้มันไม่ใช่แครอทครับ มันเป็น มัน มันเหลือง อันนี้ก็ร้อย อันนี้แครอท ฟินครับ ลูกนุ้น อืม ยิ่งกินยิ่งเพลิน เด็กกินได้คนนี้กินดีครับ ดูทีวีไปบ้างดูซีรีส์ไปบ้างกินไปบ้างกวับกวับ ซึ่งอันนี้ก็ พุทรานะครับ อืม อร่อยครับ เห็นพุทราไม่สมอะไรนะ มันคือ รสชาติ พุทราก็มันหวานอยู่แล้ว มันกรอบ ฟินกับ พุทรา กล้วย กล้วย กรอบ มีสิบสองชนิด กินกันตาเลือกกับ อืม กินไปบ้าง ดูซีรีส์ไปบ้าง อืม มันม่วง อืม อืม ยิ่งกินยิ่งฟิน อืมเผือกครับ เห็ดหอมกับ ความที่มันฟินแรงไม่ออก เห็ดหอม ใครที่ว่าต้องการที่จะชิมที่จะ ลองนะครับ พอมันอร่อย ผมอร่อยคุณก็ต้อง ต้องลองนะครับ เพราะว่า ของอร่อย เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อให้ตรงนี้นะครับ ถ้าว่า อะไรก็ลองกริ้งกลางไปเลยนะครับได้ ติดต่อติดไรกันก็ไปเลย มีสิบสองชนิดกินไม่หมดนะครับ กินได้ลูกกินได้คนใหญ่กินได้ หรือว่าที่ซื้อให้ป้ามากินก็ได้ ครับเพราะว่า มันไม่มีผลอะไรต่อร่างกายนะครับเพราะมันเป็นผัก เป็น ผลไม้ นะครับอันนี้ก็ มันฝรั่ง กินร้อย อันนี้ก็หัวไชเท้า หัวไชเท้า หัวไชเท้าก็มีนะครับ อืม กินร้อย อันนี้บีทรูทนะครับ อืม ได้แรงหยดออกไปหน่อยกินร้อย กินไม่มีเบื่อ อืม ครับ วันนี้ผมก็มากินอะไรเพียงแค่นี้นะครับ ก็พี่น้องต้องการในที่สั่งในที่ไรก็ ตรงนี้นะครับเนี่ยได้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นมา วันนี้ครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ